สวัสดีครับ ป๋าโก้สุริโยบาทาพี่น้องครับ มาอัปเดต ครับอัปเดตครับ หน้าเทศบาลตำบล หนองผือครับพี่น้องครับทีมงาน ลำเพลินโชว์ครับพี่น้องครับ 18 นาฬิกากว่าๆพี่น้องครับ โอ้ ค่ำแล้วครับมืดแล้วครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ครับสาดเต็มแล้วครับพี่น้อง แต่เวทีเราครับ ยังบ่แล้วอยู่เด้อพี่น้องเลยครับ โครงสร้างครับขึ้นไปได้ 90% แล้วครับ ครับเรื่องโครงสร้างแล้วก็ฉาก ไฟจะตามเข้ามาครับ เป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้องครับ สำหรับค่ำคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะครับ ร้อยเอ็ดเฮาครับ งาน เพิ่นว่างานฟรีแต่ว่าผมก็เห็นสังกะสี สังกะสีว่า งานฟรี ภายในวัดก็ มีการทำบุญกันเกิดขึ้นอยู่พี่น้อง <laughs> แต่ว่าเนี่ยอยู่หลังวัดครับพี่น้องครับ หมอลำเฮามาฮอด สวยนะเดินทางไกลเลยพี่น้องครับมาฮอด กะโอ้ บ่าย 3บ่าย 2กว่าบ่าย 3ครับตั้งเวที เริ่มตั้งเวทีกันบ่าย 3บ่าย 2นี่ครับสาดเสื้อเต็มแล้วเด้พี่น้องครับ สาดเสื้อเต็มแล้วครับ ร้อยเอ็ดเฮาให้กำลังใจกัน พื้นเวทีเขาแล้วก็สบายกติชาแล้วครับ เป็นกำลังใจเลยครับ 3 ทุ่มเริ่มการแสดงกี่ท่านบ่พี่น้องครับ 3 ทุ่มจะเริ่มทำการแสดง หน้าเวที
เขาละ
<laughs> ได้ยาย พอแล้ว หน้าหานกินข้าวสามเทื่อแล้วเตี้ย
มาจะ4 โมงเช้าพุ่นเนาะ
ปาดอยู่ไสขึ้นมาแต่เร็วแต่ยาย
นี่แล้ว
อำเภอใดครับ
นี่ศรีสมเด็จ
ศรีสมเด็จโอ้ ลำเพลินโชว์เฮาศรีสมเด็จ
มาสิมามาเลยเนี่ย
มาก็มาหลวนเอาว่า
เพิ่นบ่ได้อยู่ไกลเด้แต่ว่าเพิ่นมักเพิ่นเลยมาแต่เว็น
บ่ผิดหวังดอกครับแม่
3 โลไปมา
ครับผม เอามาฮอดก็จองหน้าเวทีเลย
หมอลำตัว
ครับผม
คันมันตายคือหมอลำก็อยู่ เราไปว่ะ
<laughs> เคยได้เบิ่งและบ่เคยได้เบิ่งและบ่คณะนี่
เบิ่งเทื่อหนึ่งอยู่บ้านหนองสารา
โอ้เบิ่งเทื่อหนึ่งแล้ว
ก็บักกอบจะได้ใช่พุ่นละ
ซุ่มแม่เบิ่งดูจนเมื่อยแต่ซุ่มเขาไอ้ก้อยออก
เบิ่งจนเมื่อยแล้วคุณแม่นี่ว่าซั่น เบิ่งจนเมื่อยแล้ว
แล้วบักกอบจะได้มันไปต่างวง
โอ้
อันนี้เห็นเทื่อที่สองเลย
เทื่อที่สอง เบิ่งเด้อแม่เด้อเบิ่งใส่กันเด้อปีนี้ปีที่แล้วสิเป็นจั่งใด
ของด้วยครับแต่ว่ามีสองวง
FC ของแท้พี่น้องเอ้ย FC ของแท้
ยังขนาดผมนะ
มันบังเด้ เป็นหลุมว่ะ มันบังเออนี่มันบัง
<coughs> รถลำโพงคันหนึ่งเขายังบ่ได้ครับน่าจะเขาได้ก็น่าจะปิดถนนครับพี่น้อง6 โมงแล้วพี่น้องครับ6 โมงแล้ว บรรยากาศครับ ความรู้ครับพี่น้อง นี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งครับพี่น้องครับโอ้ล้นหลามครับ มาให้กำลังใจ ครับ มาให้กำลังใจสาวน้อยลำเพลินโชว์ โอ้แฟนครับ <laughs> แฟนคลับด้วยครับครับแฟนคลับ ครับ ลำโพงอีกคันหนึ่งต้องปิดถนนนี้เลยครับ เดี๋ยวต้องรอให้รถ ฉากรถเวทีออกก่อนครับพี่น้องครับ จั่งสิติดตั้งได้รถลำโพงสำหรับตรงจุดนี้ พุ่นบริเวณวัดอยู่พุ่นเด้พี่น้องครับนี่ด้านข้างวัดเรา เวทีเรา เอาอัปเดตสถานการณ์พี่น้องนาทีต่อนาทีชั่วโมงต่อชั่วโมง ด้านนี้ปิดถนนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับ ลั่งลงแล้วพี่น้องเหลือแต่เครื่องปั่นไฟ พาพี่น้องมาเบิ่งด้านหลังอัปเดตสถานการณ์ครับด้านหลังเวทีบัดนี้พี่น้อง
เต่าเต่าติดเต่า คือบ่มีเงิน คือได้หลายกว่าหมู่แท้
มาพี่น้องเบิ่งเต็นท์ โอ้ นี่เต็นท์มานะ เต็นท์มานะ หลังต้นไม้ อันนี้เต็นท์พี่นุกเกอร์ จอขึ้นแล้วครับพี่น้อง LED ขึ้นแล้ว ปั่นไฟแล้ว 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 ยังมืดไฟยังบ่มา คอสตูม นี่ก็ทีมงานแม่ๆครับ โอ้บ่น่าเป็นห่วงครับสำหรับค่ำคืนนี้ FC เยอะ คิดว่าสิอะยะ อันนี้แม่ฮัก แม่ฮักของใครเอ่ย สวัสดีครับ แม่ฮักของพี่นุกเกอร์เหรอ
เก่งค่ะ
อ๋อ ไฟกำลังมาครับ ไฟกำลังติดครับ แม่ฮักของนุกเกอร์เก่ง
มาแดนเซอร์ไปไหนหมดลูกมาเอาลังเร็ว
มืดแฮงพี่น้อง ว่าสิถ่าย เต็นท์ให้เบิ่ง ว่าสิถ่ายเต็นท์ให้เบิ่งคือสิบ่เห็นแหม
บิวตี้นัตตี้อยู่ไหนลูกมาเร็ว
ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับป๋าโก้สุริโยบาทาครับ พาพี่น้องอัปเดตสถานการณ์ครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ